สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยเราครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูลาบหมูพอดีมีน้องคนหนึ่งขอมาลาบหมูนะครับแต่ลาบหมูสูตรโจ๊กเนี่ยจะเป็นสูตรแบบที่บ้านเลยก็คือ มีการนำเอาหมูสับเนี่ยไปขยำกับน้ำมะขามเปียกนะครับ ไม่ทราบว่าแถวบ้านเพื่อนๆทำกันยังไงไอ้ลาบหมูที่เรากินกันตามร้านลาบบางทีเขาแค่เอาคลุกๆธรรมดาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มดูจากส่วนผสมกันก่อนดีกว่าในส่วนของเนื้อสัตว์นะครับ ก็จะมีหมูบดนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมอันนี้แล้วแต่นะครับ อชอบมากใส่มากอย่าแต่อย่าให้เกินสามร้อยกรัมจากเครื่องปรุงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะรสไม่จัด ไส้หมูนะครับต้มแล้วก็หั่นชิ้นเล็กๆไว้หนึ่งถ้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ตับหมู หนังหมูนะครับ อันนี้หัวใจหมูไม่ต้องใส่ก็ได้หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบพอดีโจ๊กชอบทานหัวใจหมูก็เลยใส่ไปด้วยมันกรุบๆดีเวลาที่เราอ่าเราเคี้ยวนะครับ ต้นหอมผักชีซอยหนึ่งถ้วยนะครับโอเคเดี๋ยวดูส่วนผสมอื่นๆมาดูในส่วนของเครื่องปรุงรสต่างๆก็จะมีแน่นอนครับน้ำมะขามเปียก อันนี้ก็ขยำไว้ข้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกกับหมู หมูบดนะครับก่อนที่เราจะไปรวนนะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ น้ำมะนาว ข้าวคั่วนะครับ พริกขั่ว แล้วก็โขลกป่นหรือว่าใช้พริกป่นก็ได้นะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องลาบนะครับเครื่องลาบโจ๊กก็จะมีอ่าแน่นอนครับอันนี้หอมแดง ตะไคร้ครับ กระเทียม ข่า โดยสามสิ่งนี้เราจะเอาไปคั่วก่อนแต่ถ้าเพื่อนๆมีเตาถ่านนะครับกระเทียมกับหอมเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาไปเผาได้เลยเผาแบบว่ามันจะหอมมากแล้ว มันเป็นมันเป็นเหมือนเคล็ดลับอย่างหนึ่งเวลาที่ทำลาบนะครับเขาเรียกลาบเครื่องเผาก็คือเขาจะเอาเครื่องพวกนี้ไปเผาก่อนเราค่อยมาโขลกอีกทีนึงแต่พอดีโจ๊กไม่มีเตาถ่านนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาพวกนี้คั่วดีกว่าง่ายเหมือนกันครับเดี๋ยวเราเริ่มคั่วเลยดีกว่าจะไม่เสียเวลาครับ กระทะพร้อมแล้วนะครับก็จะเริ่มจาก ข่าตะไคร้ก่อนเพราะว่าอ่าสองอย่างนี้นะครับจะไม่ติดกระทะมากเวลาที่เราคั่วนะครับ ก็ข่าลงไปก่อนเลย ตามด้วยตะไคร้นะครับ อัตราส่วนก็ประมาณนี้ครับหนึ่งช้อน ไม่ต้องพูนนะครับเพราะว่าวันนี้ ส่วนผสมเราน้อย ได้ประมาณจานหนึ่งหนึ่งมื้อพอดีเป็นกับแกล้ม ก็ตั้งใจจะทำเป็นกับแกล้มนะครับวันนี้ เอาไว้ทานกับน้ำเกล็กฮวย โอเคตรงนี้เดี๋ยวจะขอคั่วสักครู่แล้วกันครับมันอ่ามันต้องใช้ไฟอ่อนๆนิดนึง นี่นะครับเพื่อนๆคั่วให้จนมันแห้งเราก็เริ่มเหลืองนะครับคือมันจะไม่เหมือนการที่เราเอาไปเผาแน่ๆคือสีมันจะไม่คล้ำแน่นอนครับเราจะคั่วให้มันหอมแล้วก็เหลืองนิดหน่อยเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปโขลกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมกับหอมแล้วเพราะยังไงเราต้องโขลกรวมกันครับ ก็เป็นกระเทียมนะครับเรากระเทียมลงไปคั่วก่อนสักครู่หนึ่งเพราะว่าหอมเนี่ยเวลาเราเอาไปใส่แล้วเนี่ยมันจะ ติด เหนียวติดกระทะนะครับ โจ๊กมักจะคั่วหอมทีหลังส่วนตัวโจ๊กนะครับเพื่อนๆแล้วแต่ละบ้านเขาก็มีเทคนิคต่างกัน เพราะหอมมันสุกง่ายอยู่แล้วครับโดนความร้อนเดี๋ยวมันก็จะเริ่มสุก ปกติถ้าโจ๊กทำแล้วมีเตาถ่านโจ๊กก็จะเอา กระเทียมกับหอมนะครับไปเผา คือโจ๊กเผาทั้งหัวเลยนะครับแล้วมาแกะเปลือกที่หลัง นี่นะครับแล้วก็เป็น หอมแดงอันนี้โจ๊กซอยนิดนึงเพื่อให้มันสุกง่ายนะครับ แล้วก็โขลกง่ายด้วย ใช้ไฟอ่อนๆกลางๆนะครับเพื่อนๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เกินไปไม่ทันหอม เดี๋ยวกระเทียมเนื้อในมันไม่สุกนะครับ ตอนนี้คั่วมาจนอ่าสี่อย่างนี้สุกได้ที่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดไฟสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปโขลกเจ้าพวกนี้กันก่อน เพื่อที่จะเอามาทำลาบเดี๋ยวแป๊บเดียวจะได้กินแล้วครับมันช้าตรงโขลกเครื่องนี่แหละ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ครกดีกว่า ตอนนี้ครกพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็นี่เอาสิ่งที่เราคั่วไว้นะครับลงไปโขลกเลยถ้าเพื่อนๆใช้พริกแห้งเผา ก็เดี๋ยวโขลกอันนี้ให้แหลกแล้วพริกแห้งมาโขลกด้วยแต่วันนี้เราใช้พริกคั่วนะครับก็คือมันเป็นพริกป่นแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องโขลกนะครับเดี๋ยวเราไปผสมตอนที่เราทำลาบเลยดีกว่า จะได้ไม่ไปติดครกด้วย นะครับก็โขลกให้แหลกครับโขลกง่ายครับเพราะว่าอ่าเราไปคั่วจนสุกแล้ว โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้โขลกมาจนแหลกแล้วนะครับก็เดี๋ยวโจ๊กตักใส่ถ้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระทะอีกทีดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะไปขยำหมูบดแล้ว วันนี้อ่าเราใช้ ใช้หมูบดใส่กระทะแล้วก็ขยำขยำในกระทะโดยใช้ตะหลิวเลยก็ได้ครับเพราะว่าส่วนผสมเราน้อยแต่ที่เขาใช้มือขยำขยำคือเวลาที่เขาทำตามงานบุญใหญ่ๆครับแถวบ้านโจ๊กเนี่ย เนื้อหมูมันเยอะมากหลายสิบกิโลฉะนั้นมันต้องใช้มือลงไปขยำไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทั่วถึงแต่วันนี้เราทำน้อยครับไม่ต้องกลัว นี่นะครับเราได้เครื่องลาบแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระทะนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้น่าจะพร้อมละ เดี๋ยวจะขอปรับมุมกล้องนิดนึงเพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดๆก็ หมูบดนะครับใส่ลงไปเลย เนี่ยมันไม่เยอะมากนะครับเพื่อนๆฉะนั้นเราสามารถคลุกในกระทะได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้มือขยำก็ได้ แต่ถ้าขนาดเยอะๆปริมาณเยอะๆก็ต้องใช้มือขยำนิดนึง นี่ครับแล้วเราก็เอาน้ำมะขามเปียกนะครับใส่ลงไป ก็คือโจ๊กจะใช้ข้นประมาณนี้นะครับใส่ลงไปสองช้อนก่อน แล้วก็ขยำขยำดิบๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องตั้งไฟนะครับ ให้มันทั่วถึงกับน้ำเนื้อหมูก่อนนะครับ ไอ้เจ้าน้ำมะขามเปียกเราเนี่ย เพราะว่าเราจะใช้ความเปรี้ยวหลักๆจากน้ำมะขามเปียกเลย น้ำมะนาวเนี่ยเราจะใช้น้ำมะนาวให้หอมแล้วก็มีเปรี้ยวที่ชัดเจนขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับเมนูนี้ แต่บ้านโจ๊กเขาจะทานกันแบบนี้ นี่นะครับ อ่า พอเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปคือเปิดไฟ เพื่อที่จะรวนหมูให้สุกนะครับ จริงๆแล้วถ้าส่วนตัวโจ๊กทำ ทำทานเองบ่อยๆก็คือง่ายๆเลยก็คือซื้อหมูสามชั้นมาหรือหมูบดมาเนี่ยแป๊บเดียวเลย แต่วันนี้วันนี้ทำให้เพื่อนๆดูด้วยก็เลย ซื้อเครื่องในมาด้วยเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะดูดูไม่น่าทาน นี่ครับเรารวนไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากรวนเสร็จนะครับเนื้อหมูเราจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานจากน้ำมะขามที่เราเอาไปคลุกเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆ เนื้อหมูบดหรือเนื้อหมูสับที่เรามาสับนะครับถ้าเกิดเรารวนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีน้ำออกมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะแห้งแข็งไปเลย นะครับต้องให้สุกนะครับ ลดไฟลงนิดนึงเดี๋ยวแรงเกิน นะครับเนื้อหมูเราเริ่มสุกซึ่ง ต่างๆเหล่านี้อย่างเช่นมันหมูกากหมูนะครับหนังหมูเนี่ยอะไรพวกนี้เราลวกหมดแล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับไส้ ตับนะครับ อันนี้หนังหมู แล้วก็หัวใจ ส่วนไหนที่เพื่อนๆไม่ทานสามารถตัดออกได้นะครับหรือว่าใครชอบทานอะไรก็ใส่เพิ่มลงไปได้นะครับในในบรรดาเนื้อสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเพื่อนๆทำลาบไก่ก็ใช้พวกตับไก่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหัวใจไก่ คราวนี้เราก็รวนอีกสักครู่หนึ่ง ให้มันเขาเรียกว่าอะไรให้มันร้อนให้มันฉ่ำน้ำนิดนึง เพราะว่าโจ๊กลวกตับลวกหัวใจอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับมันจะดูแห้งๆไม่น่าทานซึ่งคือมันต้องมันต้องเตรียมหลังกล้องให้เพื่อนๆดูครับฉะนั้นมันก็จะเสียเวลานิดนึงเราก็เอามาลวกหน่อยนึง นะครับ จะได้ออกมาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นเด็กเด็กแถวๆบ้านโจ๊กอย่างพิษณุโลกอ่าอุตรดิตถ์กำแพงเพชรนครสวรรค์เนี่ยน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ลาบหมู เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่เครื่องลงไปเลย เครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ปิดไฟได้แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันก็สุกมาอยู่แล้ว เราก็จะเอาไปคลุกให้มันทั่วๆ ตอนนี้จะเริ่มหอมแล้วครับ สีมันจะยังชืดๆใช่ไหมครับเพราะว่าเราใช้พริกป่นฉะนั้น เราก็จะใส่พริกป่นลงไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องลาบที่เราใช้พริกพริกไปเผาแล้วก็มาโขลกพร้อมเครื่องลาบเนี่ย สีช่วงตรงนี้สีมันสีพริกมันจะเริ่มมาเลย นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแห้งก็สามารถเปิดไฟอีกนิดนึงได้นะครับก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมะนาว เพราะว่าถ้าเปิดไฟไปด้วยใส่น้ำมะนาวไปด้วยบางทีมันขมแล้วก็เราปรุงปรุงรสเนี่ยเราจะชิม ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้รสที่แท้จริงครับเพราะว่า เวลามันร้อนเนี่ยเราจะชิมรสเปรี้ยวยากค่อนข้างยากเลย นี่นะครับ อ่ะ พอเราคลุกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย สิ่งต่อไปที่เราจะทำเลยนะครับก็คือ ชิมรสชาติก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันละ อืม ตอนนี้มันจะออกเปรี้ยวเล็กๆอมหวานหน่อยๆเนื่องจากเราใช้น้ำมะขามเปียกคลุกนะครับ ก็ ปรุงเค็มเพิ่ม น้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายเนี่ยเล็กน้อยแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบชอบทานอาหารติดหวานคือโจ๊กชอบทานอาหารติดหวานนิดนึงเนี่ยโจ๊กก็จะใส่เยอะนิดนึงแต่ถ้าใส่เยอะเกินมันจะเสียรสเลยนะครับ ต้องดูเพื่อนๆร่วมวงเพื่อนๆด้วยว่าเขาทานรสไหนกัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็น เชื่อมลาบ อ่า เดี๋ยวชิมก่อนนิดนึง อืม เค็มหวานกลมกล่อม เราก็จะ น้ำมะนาวนะครับ อันนี้คือให้มันรสเปรี้ยวมันโดดออกมาแล้วก็มีกลิ่นหอมของมะนาว เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำมะขามอย่างเดียวมันจะกลมกล่อมมะขาม มันจะไม่ชัดเจน แต่จริงๆแล้วสูตรนี้นะครับมันจะเป็นสูตรแบบ นัวๆครับมันไม่ใช่แบบลาบแบบจี๊ดๆรสจัดๆนะครับ เสร็จแล้วก็ ข้าวคั่วนะครับ ตามด้วยต้นหอมผักชี ที่เราซอยไว้นะครับ เป็นไงบ้างฮะ หน้าตา กลิ่นก็จะเริ่มหอมแล้วครับพอเราใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ สูตรนี้จะเป็นต้นหอมผักชีซอยนะครับจะไม่ใช่ใบสะระแหน่ พร้อม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวโจ๊กจัดจานมาให้เพื่อนๆดูจะได้ดูน่าทานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆลาบหมูในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับเป็นสูตรที่บ้านโจ๊กเองเขาทำกันประมาณแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆเคยทานแถวบ้านเขาก็จะเขาเรียกว่าลู่เขาคือเอาลาบไปเอาเลือดสดๆมาใส่ ก็แดงสีจัดจ้านมาก โอเคครับเดี๋ยวส่วนผสมต่างๆนะครับโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองจดไปทำมาทานดู มันก็ง่ายๆเลย หรือเพื่อนๆจะทำสูตรอื่นๆก็ได้แล้วก็มาแบ่งปันแชร์กันครับผม สงสัยอะไรยังไงก็สอบถามกันมาครับผมคอมเมนต์คุยกันได้ วันนี้ต้องไปแล้วครับผมหิวข้าวแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ทราบเวลาที่โจ๊กลงคลิปใหม่ๆครับผมวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดี